สำหรับคนที่อยากจะหาซื้อยาสีฟันที่ดีครับที่ใช้แล้วมั่นใจนะครับว่าสุขภาพช่องปากและฟันของคุณจะดีจริงๆลมหายใจสดชื่นยาวนานสิบสองชั่วโมงครับลดคราบพลักลดคราบหินปูนอะไรก็แล้วแต่ครับผมแนะนำนี่เลยนะครับ ยาสีฟันบูมครับเนื่องจากว่ายอดขายเป็นการการันตีเลยหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับยอดขายหนึ่งล้านกว่าหลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและที่เห็นอยู่นี่คือสต็อกนี่ผมมาที่โกดังจริงๆเลยขายดีมากๆจนแทบจะไม่มีของแล้วนะครับที่สำคัญคือมีฟลูออไรด์มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม นี่คือปริมาณที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะสามารถใส่ให้ได้เลยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วครับพอมาเจอยาสีฟันบูมเนื้อยาสีฟันแบบไมโครเจลด้วยผมไม่เปลี่ยนใจไปใช้ยี่ห้ออื่นแล้วอย่างแน่นอนเลยอย่างผมนะครับในฐานะที่เป็นพิธีกรด้วยการทำงานของผมเนี่ยก็ต้องใช้ปากมันคือการเพิ่มความมั่นใจในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันด้วยนะครับย้ำเลยครับยาสีฟันบูมอันนี้นะฮะใครอยากซื้อครับติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับหรือว่าง่ายที่สุดครับคลิกที่ลิงก์ทางด้านล่างนี้เลยครับ